ชายไทยวัย สามสิบสี่ ปีถูกรวบเหตุเพราะชวนเพื่อนทำงานที่ปอยเปตเปิดบัญชีม้าหลอกลงทุนก่อนหนีกลับไทย เอ๊ะ มันเป็นยังไงหนีกลับไทยแล้วมาโดนจับที่ไทยได้ไงวะ โดนเพื่อนหลอกไปหรือชวนเพื่อนไปอะไรยังไงวะ เดี๋ยวมาฟังข่าวนี้กันดีกว่าค่ะ วันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ นายอมรศักดิ์อายุ สามสิบสี่ ปี ผู้ต้องหาตามหมายศาลจับจังหวัดธัญบุรีค่ะ ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนครบาลเข้าจับกุมในฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงและความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์ โดยสามารถเข้าควบคุมตัวได้ที่บริเวณหน้าห้องเช่าแห่งหนึ่งในแขวงรัชดาภิเษกที่เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร นายอมรศักดิ์นะคะได้ให้การว่าตัวเองเนี่ยได้เปิดบัญชีธนาคารหรือว่าบัญชีม้านะคะให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งบัญชีดังกล่าวเนี่ยถูกนำไปใช้ในการหลอกลวงผู้เสียหายให้ลงทุนเทรดหุ้น Orbix Coin จนเกิดความเสียหาย ก่อนเกิดเหตุนะคะมีเพื่อนคนนึงเนี่ยชวนให้ไปทำงานที่ปอยเปตประเทศกัมพูชา แต่พอไปถึงเนาะกลับถูกหลอกให้ทำงานเป็นพนักงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยค่าจ้างนะคะเป็นเงินรายเดือนนะคะเดือนละ หมื่นสามพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ก็แล้วแต่ยอดที่จะทำได้ ต่อมานายอมรศักดิ์นะคะก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยทนสภาพความเป็นอยู่ที่นั่นไม่ไหว แล้วก็กลัวว่าตัวเองจะถูกทำร้าย จึงได้ตัดสินใจหลบหนีจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดังกล่าวกลับเข้ามายังประเทศไทย และได้มาหลบซ่อนตัวอยู่ที่ห้องเช่าย่านรัชดาภิเษกจนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนะคะ ติดตามแล้วก็จับกุมตัวได้ในที่สุด ภายหลังจากการจับกุมนะคะ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการได้นำตัวนายอมรศักดิ์ส่งให้กับพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นเจ้าของคดีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ